โรงเรียนอนุบาลวังหิน ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเอกวิทย์น้อยมิ่ง ดิฉัน นางสาว Kritsana Prunghom ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ด้านกายภาพ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน การจัดโต๊ะ เก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดโต๊ะ เก้าอี้ของครูจัดเป็นระเบียบและสะอาด การจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียน ชั้นวางของจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด และสวยงาม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน มีมุมส่งเสริมการอ่านศึกษาค้นคว้า ที่เป็นสื่อการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆที่ติดในห้องเรียน มีมุมสำหรับวางแก้วน้ำ แปรงสีฟันของนักเรียน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ ไอ ซี ที ที่พร้อมใช้งาน บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสม ด้านคุณภาพครู การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีเอกสารประจำชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการร่วมมือระหว่างผู้เรียน มีกระบวนการและกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยการพูด การเขียน การอภิปราย Active Learning มีการผลิตและการใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีการประเมินตามสภาพจริง โดยแฟ้มสะสมผลงานนักเรียน สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนอ่านออกอ่านเป็น เขียนได้เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎระเบียบของห้องเรียนและโรงเรียน และทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จเรียบร้อย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย